ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของแม่นรินทร์ วันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 แนวทางคืนนี้วิ่งรูด 1 กับ 4 เน้น 14 43 เจาะ 13 15 40 42 ชุด 3 ตัว 761 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นรินทร์ บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ